So วันนี้นะครับมาดูกัน eine Infografik über deutsches Organspenderversagen นะครับหัวข้อก็คือ Versagen คือการ failure ก็คือการปฏิเสธหรือว่าการล้มเหลวอะไรพวกนี้นะครับ Deutsches Organspenderversagen ก็คือเท่าที่ดูจากกราฟนะครับก็คือ Deutschland นะครับอยู่ตรงนี้ อยู่ค่อนข้างรั้งท้ายนะครับก็เลยเป็นที่มาของคำว่า Versagen นะครับก็คือ failure นะครับความผิดพลาดความล้มเหลวนะครับหรืออะไรก็ตามที่ไม่พัฒนาอย่างที่พูดไปแล้วนะครับ วันนี้เรามาดูกันว่า Organspende Organ ก็คืออวัยวะนะครับ Spende ก็คือ donation การบริจาคการการให้การบริจาคร่างกาย การบริจาคอวัยวะนั่นเองนะครับ ในนี้มีประเทศอะไรบ้างเรามาดูกันมี ยู เอส เอ อยู่บนสุดเลยนะครับ แล้วก็ Spanien สองประเทศนี้นะครับ ตัวเลขที่เขาแสดงให้เห็นนะครับคือ achtunddreißig แล้วก็ siebenunddreißig Komma neun ก็แทบจะ fast gleich นะแทบจะเท่ากันเลยนะครับ หลังจากนั้นที่ตามมาก็เป็น Österreich ออสเตรียของเรานั่นเอง Frankreich ประเทศฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็ Italien Diese drei Länder สามประเทศนี้นะครับ ก็จะตัวเลขก็ใกล้เคียงกันนะจัดว่าใกล้เคียงกัน dreiundzwanzig Komma neun ยี่สิบสามจุดเก้า dreiundzwanzig Komma eins นะครับ ยี่สิบสามจุดหนึ่ง แล้วก็ einundzwanzig Komma sechs ภาษาเยอรมันนะครับ กับภาษาอังกฤษเขาจะสลับกันนะครับ การใช้เครื่องหมาย comma กับจุดนะครับ Punkt กับ comma เนี่ยจะสลับกัน Großbritannien อยู่ที่ achtzehn Komma sechs นะครับ อันนี้ก็คือ สิบแปดจุดหก นั่นแหละนะครับ ต่อมาลำดับที่อยู่สูงกว่าเยอรมันนิดนึงก็คือ Brasilien นะครับ บราซิล อยู่ที่ สิบห้าจุดแปด fünfzehn Komma acht นะครับ แต่จริงๆก็ทิ้งห่างกับเยอรมันเยอะอยู่นะครับ เยอรมันก็เลยอาจจะค่อนข้างเครียดเลยนะครับ ได้ elf Komma null นะครับ ตัวเลขนี้เดี๋ยวจะมาบอกว่าคืออะไรนะครับ Deutschland แล้วก็อีก สอง ประเทศสุดท้ายที่ in dieser Grafik zeigt นะครับ ที่มีแสดงให้เห็นอยู่ในอินโฟกราฟิกนี้ก็คือ Russland รัสเซีย กับ China ก็คือประเทศจีนนั่นเอง ประเทศจีนน้อยมากเลยนะครับ drei Komma fünf ส่วน Russland ก็ fünf Komma eins สำหรับครูแล้วอ่านแล้วก็แปลกใจนะครับ เพราะว่า สอง ประเทศนี้มีประชากรอยู่เยอะมากนะครับ ซึ่งก็เหมือนกับอเมริกา แต่ว่ามีความแตกต่างในเรื่องของ Organspende นะครับ ค่อนข้างสูงเลยนะครับ ถ้าดูจากตัวเลขนะ เพราะสองประเทศนี้ สามถึงห้า นะครับ ส่วนอเมริกาเกือบ สี่สิบ แล้ว ประมาณ เจ็ดถึงแปด เท่าเลยทีเดียว Also die Zahl hier บอกอะไรเรา บอกว่า Anzahl postmortale Organspender Spenderinnen นะครับ Organspender ก็คือผู้บริจาคร่างกายนั่นเอง ผู้บริจาคอวัยวะนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เรียกว่า Organspenderin นะครับพหูพจน์ก็เลยเป็น Organspenderinnen ส่วนถ้าผู้ชายก็ Organspender นั่นเอง postmortal ตัวนี้ post ก็คือทีหลังนะครับ mortal ก็เกี่ยวกับความตายนะครับ postmortal คือหลังจากเสียชีวิตนั่นเอง Anzahl ก็คือจำนวน จำนวนผู้บริจาคอวัยวะหรือร่างกายหลังจากเสียชีวิต Je je คือทุกๆ eine Million นะครับ Einwohner Einwohnerinnen นะครับ อันนี้ก็คือ population ประชากร ทุกๆประชากร หนึ่ง ล้านคนเนี่ยมีคนที่บริจาคอวัยวะหรือร่างกายกี่คนนะครับ ก็นี่เลย สามสิบแปด คนของประเทศอเมริกานะครับ เสียดายอีกแล้วอยากจะให้มีข้อมูลของประเทศไทยอยู่ในนี้ด้วยจะได้เปรียบเทียบกับบ้านเรา แต่มันไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาเป็นว่า Deutschland อยู่ที่ auf Platz Nummer auf Platz eins U S A auf Platz zwei Spanien auf Platz drei Österreich vier fünf sechs sieben acht เพราะฉะนั้น Deutschland อยู่ลำดับที่ แปด เลยนะครับ auf Platz acht อ่ะข้อมูลนี้ครับแหล่งที่มานะครับ Vielen Dank Die Quelle มาจาก E R O D A T ซึ่งไม่ทราบเลยว่าคืออะไร มันเป็น die Abkürzung ผู้เขียนก็คือ Matthias Brandt นะครับ เป็นเจ้าของบทความนี้นะครับ อีกหนึ่งครั้ง Organspender Spenderin Deutsches Organspenderversagen นะครับ ความล้มเหลวของการบริจาคร่างกายในประเทศเยอรมันนะ เกิดจากอะไรนะครับ อย่างที่บอก Matthias Brandt hat den Text geschrieben ครับเป็นคนเขียน เขียนเมื่อ am dreißigsten September นะครับ เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมานี้เอง neunhundertdreizehn Menschen postmortale Organspender Organspenderinnen นะครับ เก้าร้อยสิบสาม คนเนี่ย ที่เป็นผู้บริจาคร่างกายในเยอรมันนะ Zählt ก็คือนับนะครับ Die Deutschen Stiftung ก็คือมูลนิธิของเยอรมันนะ ที่ว่าด้วยเรื่องของ Organtransplantation นะครับ ว่าด้วยเรื่องของการบริจาคอวัยวะหรือร่างกาย für das Jahr zweitausendsechsundzwanzig หรือว่า für das Jahr zweitausendzwanzig นั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวเลขที่มาจากหน่วยงานนี้นะครับ Dem gegenüber แต่ในทางตรงกันข้ามนะครับ มูลนิธิให้ตัวเลขมาอยู่ที่ เก้าร้อยสิบสาม Dem gegenüber คือตรงข้ามกับอันนี้นะครับ stehen hierzulande fast zehntausend benötigte Organe เขาบอกว่าอืมตรงกันข้ามก็คือ hierzulande ในประเทศเรานี้นะครับ hierzulande แปลว่าภายในประเทศนะครับ ในประเทศของเราเนี่ยนะครับ stehen auf der Warteliste นะ Warteliste ก็คือ waiting list นะครับ เป็นคนที่ลงชื่อนะครับ รออยู่แล้วนะ fast zehntausend benötigte Organe มีคนต้องการอวัยวะที่อยากจะรับบริจาคอวัยวะตั้ง สิบพัน ก็คือ หมื่น นะครับ fast ก็คือจริงๆก็คืออาจจะ เก้าพัน กว่าไม่ถึงนะ fast ก็เกือบจะใกล้จะนั่นเอง fast zehntausend benötigte Organe ประมาณ หมื่น เลย ซึ่งถ้าเปรียบเทียบตัวเลขกัน เก้าร้อย กว่ากับ หมื่น โอ้โห แตกต่างกันเลยนะครับ เกือบ สิบ เท่าเลย ประมาณนั้น Auf der Warteliste ก็เลยต้องมีบัญชีรายชื่อนะครับ ผู้ที่ลงชื่อขอรับบริจาคนั่นเอง รออยู่นั่นเอง Darunter über Darunter คือภายใต้ตัวเลขนี้นะครับ จากประมาณ หมื่น เนี่ย darunter über siebentausenddreihundert Nieren นะครับ Organe คืออวัยวะส่วนไหนส่วนที่คนเยอรมันต้องการมากที่สุดเลยก็คือ über siebentausenddreihundert Nieren ตรงนี้อีกแล้วนะครับ ไม่ใช่ เจ็ดจุดสาม นะครับ ตรงนี้คือคอมมาถ้าเทียบกับภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยที่เราคุ้นเคย นั่นคือ เจ็ดพันสามร้อย Nieren ไอ้นี้ก็คือคือไตนะ คือ kidney เพราะฉะนั้นสิ่งที่อวัยวะที่เป็นที่ต้องการมากที่สุดก็คือไต Nieren จำนวนมากกว่า เจ็ดพันสามร้อย ถ้าเทียบกับ หมื่น โอ้โห ก็คือ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ เยอะมาก Wie niedrig hierzulande die Bereitschaft zur Organspende ist, wie niedrig bla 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 ist นะครับ niedrig แปลว่า low คือต่ำนะครับ มันต่ำยังไงนะ สิ่งที่ต่ำในภายในประเทศเนี่ย สิ่งนั้นก็คือ die Bereitschaft zur Organspende คือ the willingness นะครับ ความพร้อมหรือว่าความ Bereitschaft อาจจะแปลว่าความพร้อมหรือว่าความประสงค์ก็ได้นะครับ die Bereitschaft zur Spende zur Organspende ความพร้อมหรือมีความนะเขาเรียกอะไร ความประสงค์ที่จะบริจาคร่างกายทำไมมันถึงต่ำมากๆนะครับในประเทศของเรานี้ Zeigt der Blick auf die Statista-Grafik อ่ะกราฟิกด้านหน้าที่ผ่านมาก็คือได้โชว์ไปแล้ว Zeigen คือโชว์นะครับเห็นไหมครับ อันดับ แปด เลยค่อนข้างต่ำทีเดียว Niedrig Kommen hierzulande auf eine Million Menschen อันนี้ก็เขาก็บรรยายกราฟิกที่ผ่านมานะครับเขาบอกว่าถ้านับรวมแล้วนะครับในทุกๆหนึ่ง eine Million eine Million Menschen นะครับ ทุกๆหนึ่งร้อย Entschuldigung ทุกๆหนึ่งล้านคน elf Portale Organspender Organspenderinnen นะครับ ในเยอรมันเนี่ยเขานับแล้วทุกๆหนึ่งล้านนะครับ eine Million Einwohner แต่ในบทความเขาใช้คำว่า eine Million Menschen ก็คือความหมายเดียวกัน หรือจะเป็น Personen ก็ได้ ในเยอรมันก็จะมีแค่ elf นะครับ แค่ สิบเอ็ด เท่านั้น ซึ่งตรงกันข้ามกับ ยู เอส เอ คืออเมริกา เขาบอกว่า sind es in dem U S A sind es in den U S A und Spanien นะครับสองประเทศที่อยู่บนสุดเลยเมื่อสักครู่ประมาณ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด jeweils rund achtunddreißig นะ jeweils ก็คือทั้งสองประเทศเนี่ยนะครับ ยู เอส เอ กับ Spanien ก็คืออเมริกาและก็สเปนอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด อย่างที่บอกเอาไว้แล้ว Auch ซึ่งเช่นเดียวกัน in Frankreich, Italien und Großbritannien อันนี้คือ ยู เค เมื่อสักครู่นะครับ เขาบอกว่าสามประเทศนี้ werden deutlich mehr Organe gespendet mehr ก็คือมากกว่า hierzulande ในประเทศก็คือ in Deutschland นั่นเองนะครับอ่านดูอีกทีหนึ่งเขาบอก Frankreich, Italien und Großbritannien งงเหมือนกันว่าทำไมเขาไม่บรรยาย Österreich นะครับออสเตรียที่จริงน่าจะรวมไปเลยสี่ประเทศนี้ก็คือค่อนข้างที่จะมากกว่า สิบเอ็ด ถูกไหมครับ เนี่ยเขาบอกว่า mehr Organe gespendet มีอวัยวะร่างกายที่ได้รับการบริจาคมากกว่า in Deutschland มากกว่า hierzulande มากกว่าภายในประเทศของเรา Das liegt daran อ่ะสิ่งเหตุผลมันก็คือนะ das liegt daran dass นะ it could be นั่นเอง เหตุผลมันอาจจะอยู่ที่ว่า hierzulande ภายในประเทศของเรา nur Personen Organe spenden können อวัยวะต่างๆนะครับคือ Organe จะถูกไปบริจาคให้กับคน nur Personen เฉพาะคนนะ nur Personen เฉพาะคนที่คนที่อะไร die ตัวนี้เป็นการพูดถึงคำที่สองของ die Person nur die Personen die sich ausdrücklich dazu entschieden haben dazu คือ say yes นั่นเองนะครับ กับการบริจาคร่างกาย die sich ausdrücklich dazu entschieden haben คนที่จะได้รับคนนั้นจะต้องแจ้งเจตจำนงมาก่อนว่าเขาก็เห็นด้วยกับการบริจาคเช่นเดียวกัน นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่า ถ้าคนที่จะรับอวัยวะตัวคุณเองก็จะต้องยินยอมด้วยเช่นเดียวกัน ที่จะเป็นคนบริจาคร่างกายนั่นเองนะครับหรืออวัยวะหลังความตายของตัวเองนะ die sich sich entscheiden มามาจาก sich entscheiden นะครับ เป็นช่อง สาม ก็จากชายก็กลายเป็น she sich entschieden นะครับ อันนี้เป็น perfect ธรรมดา ก็ได้ตัดสินใจแล้ว ausdrücklich นะครับ ที่จะยินยอมบริจาคร่างกายเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นคนที่ไม่ยินยอมก็จะไม่มีโอกาสได้รับอวัยวะประมาณนั้นนะครับ ตามที่เขาเขียนมา เป็นเหตุผลที่จะรองรับก็คือ das liegt daran นะครับ ซึ่งเขาอาจจะมองในเรื่องของความยุติธรรมอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าเป็นบ้านเราก็น่าจะทุกคนที่เป็นที่เป็นผู้ป่วยหรือว่าอะไรเงี้ยเนาะ ถ้าแพทย์ตัดสินใจแล้วว่าคนนี้ควรจะได้รับหรือไม่ได้รับเนี่ยก็น่าจะได้เลย ไม่น่าจะมี condition หรือว่าไม่มีเงื่อนไขตรงนี้นะครับ แต่ใน in Deutschland hierzulande ในประเทศของเขานะครับ ก็มีเงื่อนไขตรงนี้ก็เลยอาจจะเป็นตัวที่เป็น barrier นะครับ ตัวที่เป็นสิ่งกีดขวางไม่ให้ Deutsches Organspende มันไม่พัฒนาก็ได้นะครับ มันก็เลย versagen นะครับล้มเหลวเล็กน้อยเล็กน้อยนะครับ ไม่พัฒนา Also Jens Spahn นะ in Klammer C D U อันนี้เป็นนักการเมืองนะครับ Karl Lauterbach S P D ก็เวลาเขาจะบอกว่านักการเมืองนะครับ มาจากพรรคไหนก็จะเขียนเอาไว้อย่างนี้เสมอนะครับ C D U แล้วก็ S P D S P D ก็มาจากพรรคที่เพิ่งชนะการเลือกตั้งล่าสุดที่ผ่านมา ชนะ C D U ไปนิดเดียวนะครับ ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้ยังไม่จัดตั้งรัฐบาลนะครับสองพรรคนี้เขาบอกว่า und eine ganze Reihe eine ganze Reihe แปลว่าทั้งแถวประมาณนั้น ก็คืออีกหลายคนเลย weitere Abgeordnete คำว่า Abgeordnete น่าสนใจมากคำนี้นะครับ ต่อไปอาจจะอ่านเจอบ่อยเพราะว่าประเทศเยอรมันเนี่ยขับเคลื่อนด้วยนักการเมืองซะเยอะนะครับ Abgeordnet อันนี้คือสสแปลว่าผู้แทนนั่นเอง ผู้แทนในที่นี้ก็คือผู้แทนราษฎรนะครับ คือ deputy ในภาษาอังกฤษหรือไม่ก็ representative นะครับเขาบอกว่าและมีผู้แทนหรือว่าสสอีกเยอะเลย อีกหลายคนเลย wollten นี่คือความประสงค์มาจาก wollen เป็นอดีตนะครับ wollten das Transplantationsgesetz das Gesetz ตัวนี้แปลว่า the law กฎหมาย กฎหมายว่าด้วยเรื่องของการ เปลี่ยนถ่ายอวัยวะประมาณนั้นนะ จากคนหนึ่งมาให้อีกคนหนึ่ง Anfang zweitausendzwanzig Anfang zweitausendzwanzig ในเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับ เพราะตอนนี้เป็น zweitausendeinundzwanzig แล้ว เขาก็เลยใช้ตรงนี้เป็นอดีตในรูปของ wollten เหตุการณ์นี้ผ่านมาแล้ว มาบรรยายก็เลยกลายเป็น Präteritum นะครับ ตัวนี้อีกหนึ่งครั้ง wollten มาจาก wollen นั่นเอง มี t เพิ่มเข้ามาบอกให้รู้ว่าเป็นอดีต Dahingegen Entschuldigung dahingehend ändern อยากที่จะเปลี่ยนนะ เปลี่ยนกฎหมายนะ das ว่า künftig ว่าในอนาคตนะ in the future นั่นเอง Jeder Organspender Organspenderin sein soll der oder die dem zu Lebzeiten คำว่า zu Lebzeiten แปลว่าในห้วงชีวิต ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่นั่นเอง nicht widersprochen hat ไม่ปฏิเสธนะครับ widersprechen ช่อง สาม กลายเป็น widersprochen นะครับ ช่อง สอง น่าจะเป็น widersprach นะครับ พูด พูด against wider คือ against นะครับ ในนี้ที่นี้ก็คือเอ่อเขาเรียกอะไร disagree ต้องเป็นคนที่ไม่เห็นด้วย ไม่ไม่เห็นด้วยก็คือต้องเป็นสรุปแล้ว nicht widersprochen ก็คือเห็นด้วยนั่นเอง ต้องเป็นคนที่เห็นด้วยนั่นเองนะครับ ถึงจะมีสิทธิ์ Der Bundestag ก็คือรัฐสภาเยอรมัน lehnte diesen Gesetzentwurf mit neun mit dreihundertneunundsiebzig Nein-Stimmen Nein-Stimmen คือเสียงคือ vote นั่นเองครับในรัฐสภา ด้วยคะแนนเสียง สามร้อยเจ็ดสิบเก้า ab อ่าอันนี้เป็น verb แยกร่างนะครับ ablehnen แปลว่าปฏิเสธนะครับ อันนี้บอกให้รู้ว่าเป็นอดีตก็กลายเป็น lehnte ab นะครับ diesen Gesetzentwurf ก็คือ Entwurf แปลว่าร่างนะครับ Gesetz เมื่อกี้ก็คือเหมือนกับคำนี้ แปลว่ากฎหมาย ก็คือ draft law ร่างกฎหมายนี้ถูกปัดตกลงไปนะครับ ด้วยเสียง สามร้อยเจ็ดสิบเก้า เสียง Besonders groß war นะครับ Besonders groß ก็คือเหตุผลหลักก็คือนั้นประมาณนั้น Die Ablehnung bei A F D und Grünen เขาบอกว่าพรรคเนี้ย A F D กับ Grünen อันนี้คือเขียวเนาะ เขียวกับ A F D น่าจะเป็นสีสีส้มมั้งเขียวส้ม เพราะตอนนี้เขากำลังจะฟอร์มรัฐบาลเป็น Ampel นะครับนี่ไง แดง เขียว ส้มประมาณนี้ โอเค so แต่ถ้าฟอร์มกับ ซี ดี ยู ได้มันก็กลายเป็นจาไมกาก็คือดำ ส้ม หรือเหลือง อันนี้อาจจะเป็นเหลืองก็ได้ น่าจะเป็นเหลืองมั้ง ดำ เหลือง เขียวประมาณนี้นะครับ เขาบอกว่าสองพรรคเนี้ยค่อนข้างที่จะโหวตไม่ให้ผ่านนั่นเองอ่ะมาดูกันที่ประโยคสุดท้ายนะครับ Wobei letztere einen eigenen Vorschlag zur Abstimmung vorgelegt haben. Einen eigenen Vorschlag ตรงนี้คำว่า Vorschlag คือข้อเสนอนั่นเองครับ zur Abstimmung ข้อเสนอเพื่อที่จะให้หยั่งเสียง ให้ลงคะแนนเสียง vorgelegt haben ได้ยื่นข้อเสนอเข้ามานะครับมาที่ Bundestag Wobei letztere ก็คือในเวลาต่อมา Der der ตัวนี้ก็คือ einen eigenen Vorschlag เป็นเพศ der นะครับ ข้อเสนอเนี่ยสุดท้ายแล้ว im Bundestag ในรัฐสภา eine Mehrheit gefunden hat สุดท้ายก็ผ่านร่างก็น่าจะผ่านไปได้นะครับ เพราะว่า Mehrheit แปลว่า majority แปลว่าเสียงส่วนใหญ่ gefunden hat ก็ได้เจอกับเสียงส่วนใหญ่ก็คือนั่นแหละ ได้รับคะแนนโหวตผ่านนั่นเอง เสร็จแล้วครับเรื่องของ Organspende การบริจาคอวัยวะหรือร่างกายในประเทศเยอรมันนะครับ ทบทวนคำศัพท์กันดีกว่า Organ ร่างกายหรืออวัยวะนะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ organ นั่นเอง Einwohner ประชากร ถ้าผู้หญิงเรียกว่า Einwohnerin Anzahl จำนวน Postmortal หลังการเสียชีวิตหลังการตาย Versagen ถ้าเป็นระบบนะครับ System อะไรก็แล้วแต่ ถ้ามีคำว่า Versagen คือระบบขัดข้องหรือล้มเหลว ตรงกับภาษาอังกฤษว่า failure failure นะครับหรือ malfunction นั่นเอง Menschen คำนี้น่าจะง่ายแล้ว แปลว่ามนุษย์นะครับ คือ human สามารถเอาไว้พูดแทนคำว่า Personen บุคคล หรือว่า Leute ก็ได้ หรือแปลว่าประชากรอะไรอย่างนี้ก็ได้ได้หมดเลยนะครับ Menschen Stiftung แปลว่ามูลนิธิก็ได้ สมาคมมูลนิธินะซึ่งตรงกับ foundation ในภาษาอังกฤษนะครับ Stiftung Transplantation อันนี้นะครับ ภาษาอังกฤษคงใช้คำเดียวกันคือ transplantation การถ่ายโอนอวัยวะ การปลูกถ่ายอวัยวะ จากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งแบบนี้นะครับ Dem gegenüber ในทางตรงกันข้ามนะครับ Hierzulande อันนี้มาบ่อยมากเลยนะครับ ในอันนี้ Einmal hier einmal hier einmal hier เยอะเลย สามทีเลย ตึกตึกตึก Hierzulande hier คือที่นี่ zulande คือในประเทศนี้นั่นเองนะครับ ก็คือในประเทศนั่นเองคำที่น่าสนใจอีกคือ die Bereitschaft ก็คือ willingness ความประสงค์หรือไม่ก็ readiness ความพร้อมที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับในที่นี้คือความพร้อมที่จะความประสงค์หรือความพร้อมที่จะบริจาคอวัยวะหรือร่างกาย Niere นะไตนะคนเรามีไตสองข้างนะครับ zwei Nieren Nieren แปลว่าไต kidney นั่นเองในภาษาอังกฤษ มีอะไรอีกน่าสนใจ ชื่อประเทศอันนี้คงอ่ะประเทศก็ได้สำหรับคนที่เพิ่งเรียนภาษา Deutsch นะ Frankreich ฝรั่งเศส Italien อิตาลี Großbritannien ก็คือ Great Britain นะครับ ก็คือราชอาณาจักรอังกฤษ ยู เอส เอ อเมริกา Spanien สเปน โดยที่ ยู เอส เอ เนี่ยประเทศของเขาจะเป็นพหูพจน์เสมอนะครับ เวลาอยู่ในประเทศอเมริกาก็เลยต้องเรียกว่า in den U S A in Spanien นี่ธรรมดา in Frankreich ธรรมดา in Italien ธรรมดา in Großbritannien ก็ธรรมดานะครับ ยกเว้น in den U S A มีอีกประเทศหนึ่งที่ต้องพูด in den ก็คือเนเธอร์แลนด์นะครับ in den Niederlande Niederlanden Entschuldigung in den Niederlanden นะครับ So เมื่อกี้มีคำว่าสสอ่ะคำนี้คือ Abgeordneter Abgeordneter คือผู้แทนหรือว่า um dispute ประมาณนั้นนะ ในที่นี้คือผู้แทนสภา Entschuldigung das hier ผู้แทนสมาชิกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นั่นคือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็คือเป็นผู้แทนประชาชนนะครับ ภาษาเยอรมันใช้คำนี้เลย Abgeordnet Abgeordneter นะครับ โดยที่คำว่ารัฐสภาที่เขาประชุมกันหยั่งเสียงโหวตโหวตอะไรกันเนี่ยนะฮะ คนเยอรมันเรียกว่า Bundestag der Bundestag นะไม่ได้เกี่ยวกับคำว่า Tag ที่แปลว่าวันเลยนะครับ รวมกันคือแปลว่า the German Parliament นะครับ รัฐสภาเยอรมัน Gesetzentwurf คือร่างกฎหมาย ร่างคือคำว่า Entwurf กฎหมายคือ Gesetz Ablehnung แปลว่าการปฏิเสธนะครับ นี่นะ ก็คือ this อะไรนะ uh, this อะไรนะ Die Ablehnung คือการปฏิเสธนะครับ การไม่ผ่านร่างนั่นเอง Nein Stimmen คำว่า Stimme แปลว่าเสียง Stimmen ก็แปลว่าเสียง Nein Stimmen คือการการโหวตการโหวต no ในรัฐสภา Vorschlag คำแนะนำ Mehrheit คือ majority ก็คือเสียงส่วนใหญ่นั่นเองนะครับ น่าจะมีเท่านี้มั้งคำนามที่น่าสนใจที่จะจดจำนะครับ โอเค แล้วก็เจอกันในอินโฟกราฟิกหน้านะครับ ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ โปรดติดตามชมนะครับ ถ้าใครชอบวิธีการนำเสนอข้อมูลอินโฟกราฟิก แล้วก็เรียนภาษาเยอรมันเก็บเกี่ยวคำศัพท์เล็กๆน้อยๆไปด้วยระหว่างทาง ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม Auf Wiedersehen, vielen Dank, Tschüss.